จีนวิจารณ์หนักหลังมีรูปไอดอลอยู่ในหนังสือเรียน กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก เมื่อสื่อการเรียนการสอนที่ประเทศจีนได้มีการนำภาพไอดอลหนุ่มอย่างเสี่ยวจ้าน จากซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารมาประกอบการเรียนในหนังสือ โดยมีผู้นำมาเผยแพร่ลงบนเว็บไซต์เว่ยป๋อ ซึ่งในหนังสือนั้นมีข้อความว่าเสี่ยวจ้านเป็นนักแสดงคนโปรดของคุณ จงอธิบายตัวของเขาเป็นภาษาอังกฤษตามคำสั่งต่อไปนี้ จึงทำให้ชาวโซเชียลนั้นถกเถียงกันว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะมีรูปไอดอลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเรียน แต่เรื่องราวนั้นกลับไปกันใหญ่เมื่อแฟนคลับของไอดอลหนุ่มได้ออกมาเถียงอย่างดุเดือด ว่ายังมีคนดังและไอดอลอีกหลายๆ คนที่ถูกเอ่ยชื่อ และถูกนำรูปมาใช้ในหนังสือเรียนเหมือนกัน เช่นในปี 2014 มีการนำเนื้อร้องจากเพลงของเจโจ ศิลปินเพลงป๊อปชื่อดังมาใส่ลงในหนังสือเรียนของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษา แต่อย่างไรก็ตาม หลิวถิงถิง รองศาสตราจารย์คณะวารสารศาสตร์และสื่อมวลชน แห่งมหาวิทยาลัยจี้หนานในนครกวางโจว กล่าวว่ามันไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะวิจารณ์เรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ เช่น ชื่อใครบ้างที่จะไปโผล่ในหนังสือการเรียนการสอน หนังสือเรียนเป็นเครื่องมือใช้สอน ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกมันจะดึงดูดความสนใจจากนักเรียน และทำให้พวกเขานั้นรู้สึกอยากอ่านมันแค่นั้นเอง